สดีครับพี่ภูมินะครับคลิปนี้ครับก็จะมาสาธิตนะครับเป็นแว่นตานะครับตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับสำหรับผู้พิการทางสายตานะครับโดยเดี๋ยวเราจะมีโมดูล MP3 นะครับเป็น small talk ใส่หูฟังนะครับเวลาตรวจจับความเคลื่อนไหวทั้ง 3 ด้านนะครับเป็นระยะทาง 3 เมตร ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับแล้วก็มี GPS ด้วยนะครับถ้าเกิดการล้มนะฮะนี่เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับผม
ระวังด้านซ้าย
โอเคครับ
ระวังด้านหน้า ระวังด้านขวา
ซึ่งเซ็นเซอร์นี้จะไกลได้ถึง 3 เมตรเลยนะครับ แล้วก็มีลำโพง แล้วก็มีแจ็คเสียบหูฟังได้ด้วยนะครับ เป็น small talk ให้คนใส่ได้ยินคนเดียวนะครับแล้วก็มี GPS มี ESP32 gyro Sensor ตรวจจับการล้มนะครับดังการสาธิตเลยนะครับผม